หาของกลับบ้านไม่ได้เลยโอ้โอกาสแพ้ 10% เลยเหรอ เพื่อนเราแบบมั่นใจในฝีมือมากเลยนะครับทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเรา
ถึงกับบอกว่าโอกาสแพ้แค่ 10% น่ะ ต้องแบบฮึดสู้กันอย่าเพิ่งยอม
Your tower has been destroyed.
ยังไม่ทันได้บวกเลย เพิ่งได้ของ2ชิ้น 6 นาที ยังไม่แพ้ ขีด แบตพี่ใช่ไหม อย่างนี้สู้แล้วอย่างเงี้ยสู้แล้วไม่หนีแล้ว จังหวะนี้เราจะสวน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้เราจะสวนโอ้ยไม่เข้า โอเคแลกไป
Enemy ultimate.
กำลังรอเกิด
เฮ้ยยังมีโอกาสอย่าเพิ่งยอมแพ้ กันให้หน่อย โอ้โหเรียบร้อยเลย carry ยาดิ carry ยา carry ยา ขอโอกาสขอโอกาส ขอโอกาสขอโอกาส ขอโอกาส ขอโอกาสขอโอกาส ขอโอกาส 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 ถึงกับขอโอกาสครับ
ช่วยด้วย
อย่าห้าวอย่าห้าว ขอโอกาส ไปละ ไปละขอโอกาส
Has been defeated. Shut down.
จากเมื่อกี้แบบกำลังแพ้ๆแล้วเพื่อนถอดใจกันยกตี้บอกไม่ไหวแล้ว แพ้แน่ๆ ไปมาอ้าว กลายเป็นขอโอกาส อ้าวขอโอกาสขอโอกาส
Ultimate. Has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed.
เก็บด้านหลังก็ได้ไหม มาดิ มาดิมาดิฮะมาดิ จัดไป นี่แหละมันถึงจะคู่ควร
ศัตรูเรียก
มันถึงจะคู่ควร มันถึงจะคู่ควร
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ย ชนะเสย นี่ผลของการไม่ยอมแพ้นะ เฮ้ย ตึงเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ผลของการไม่ยอมแพ้เนี่ยโหแบบถอดใจไปตั้งเยอะแล้วอ่ะ เอ้ย โคตรหล่อ